โอเค กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม ผมขอนอกเรื่องสักพักหนึ่งก่อนจะไปดู ทีเด็ดนะครับของวันนี้นะครับ ก็คือเคยตามเซียนกันหรือเปล่านะครับเซียนตามกลุ่มหลายๆกลุ่มนะครับ แต่เซียนเนี่ยสมมติ A เตะกับ B นะครับเซียนคนเนี้ยให้ A ไป นะครับให้ A ไปผลสุดท้ายนะครับผลบอลจบ B เป็นฝ่ายชนะ A นะครับผมแต่เซียนเนี่ยบอกว่า เช้าวันรุ่งขึ้นเช้าวันต่อมานะครับเซียนเนี่ยบอกว่า B เป็นฝ่ายชนะ นะครับบอกว่าให้ B ไปนะครับให้เซียนวัทีเดตของวันนั้นไปก็คือ B แต่โดยที่พี่ๆหลายๆคนมีหลักฐานว่าไอเซียนคนนี้มันให้ A แท้ๆแต่ และเซียนก็หายตัวไป นะครับซึ่ง เราจะตัดปัญหาทางด้านนั้นนะครับผมจะตัดปัญหาทางด้านนั้นก็จะเป็นการถ่ายคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับถูกก็บอกว่าถูกผิดก็บอกว่าผิดนะครับสถิติผมเนี่ย เยอะนะครับเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูทางลิงก์ทางด้านบนก็ได้นะครับผมจะมีบอกสถิติไว้อยู่นะครับเพื่อนพี่หลายๆคนอาจจะไม่เชื่อว่าผมให้ถูกหรือผิดขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ก็สามารถเข้ามาเช็คได้ในช่องคลิปของผมนะครับใต้ ช่อง channel ของผมนะครับสามารถเช็คได้เลยว่าผมให้ถูกหรือผิดผมจะมี เป็นภาพบอกนะครับพร้อมกับเสียงของผมบรรยายไปด้วยว่าผมให้ทีเด็ดตัวไหนแล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูของวันนั้นๆได้นะครับผม โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า นะครับ ทีเด็ดวันนี้นะครับวันที่ต้องบอกก่อนนะครับผมถ่ายคลิปวิดีโอนี้ตอน 4:45 นะครับไม่ใช่ 4 โมงเช้านะครับ 4 โมงเย็น 16:45 น.นะครับผมวันที่ 21 นะครับวันนี้วันที่ 21 นะครับผม โอเค ของลีกอะไรผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> เอาละ นะครับวันนี้นะครับผมให้ทีเด็ดอ่านชื่อทีมไหนผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าแต่ละเว็บ สังเกตไหมแต่ละเว็บของการแทงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับก็คือผมจะให้ วานาโมนะครับวานาโมแล้วก็ IK นะครับ IK ฟริกหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแล้วก็เดเกอร์ฟอร์ดนะครับเดเกอร์ฟอร์ดแล้วก็เทดเลบอกนะครับผมโอเค4ตัวนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของสวีเดน นะครับผม เพราะผมชอบวิเคราะห์สวีเดนมากสุดแล้วนะครับ โอเคครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ขอให้ พี่ๆทุกคนเฮงๆรวยๆครับผมไม่ใช่เซียนนะครับตามได้สวนได้นะครับผมมาบอกเป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับส่วนใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอทีเด็ดใหม่ๆทุกวันนะครับผม โอเควันนี้ต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ